สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึงนะครับกับ Product จากทาง TOZO นะครับ วันนี้อยู่กับ TOZO Agile Dots นะครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วต้องออกเสียงว่า Agile Dots นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ทางแบรนด์เขาบอกว่าก็ออกเสียงแบบไทยๆไปนะครับ จะได้ไม่ยากเกินไปนะครับ Agile Dots นะครับ จะว่ายังไงดีล่ะ คือมันเป็นหูฟังที่ป่าเถื่อนมากเลยนะ คุณภาพเสียงของมันนี่คือแบบสุดลิ่มทิ่มประตูมาก ตอนที่ผมเห็นราคาครั้งแรกอ่ะ ผมงงมากว่าแบบ ฮะ เจ็ดเก้าเก้า จริงเหรอ เพราะตอนแรกที่ผมฟังอ่ะ ผมนึกว่าน่าจะขายแบบ พันห้า พันห้า นิดๆอย่างเงี้ย คือคุณภาพเสียงของเขานะครับ ไปแตะหูฟังราคาแบบ พันห้า พันแปด พันปลายได้แบบสบายๆ คือมันทำให้หูฟังราคาแบบเกือบ สองพัน ปาดเหงื่อเอางี้ดีกว่านะครับ บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาหูฟังในงบจำกัด แล้วต้องการเสียงแบบสุดๆนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สุดยอดจริงๆครับ วันนี้ยังไงก็ต้องเริ่มจากคุณภาพเสียงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ คือตอนแรกที่ผมทำรีวิวนะครับ คือปกติเวลาผมทำรีวิวผมจะไม่ยุ่งกับเลขสเปคเลยนะครับ นี่คือสไตล์ของผม ไม่ยุ่งเลขสเปคและไม่ยุ่งราคาเลย ผมจะไม่เปิดดู ผมจะปิดตาตัวเองเลย เพื่อให้แบบสัมผัส experience ของ product ชิ้นนั้นอย่างเต็มที่นะครับ แล้วผมค่อยมานั่งอ่าน spec sheet แล้วก็ดูราคาตอนที่มานั่งเรียบเรียงสคริปต์เพื่อทำรีวิวแค่นั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเห็นราคาครั้งแรกอะผมนึกว่าผมเปิด Link ผิด อันนี้จริงๆผมนั่งจ้องอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เช็คด้วยนะ ผมถึงขนาดต้องเช็คนะครับว่าไอ้ที่อยู่ในมือผมกับไอ้ที่อยู่ใน Link เนี่ยมันตัวเดียวกันเปล่าวะ <laughs> คือหรือมันมี Agile Dot รุ่นเล็กกว่านี้ที่มันราคาถูกหรือเปล่า ปรากฏว่า เออ เจ็ดเก้าเก้า จริงๆนะครับ มันโหแบบไม่น่าเชื่อนะครับ คือ character เสียงของเขาอะยังคงตามสไตล์ TOZO เลยนะครับ ก็คือต่ำแน่นนะครับ กลางเด่น แหลมพุ่ง จัดจ้านมากๆครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากย่านที่เดือดดาลที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือย่านเบสนะครับ ย่านเสียงต่ำของเขาบอกได้เลยว่าตัวนี้เดือดมาก หนักมาก ทุ้มมาก แน่นมาก คือถ้าใครที่บอกว่ากำลังมองหาหูฟังราคาหลักร้อย แต่ต้องการแบบความทรงพลังของมัน Impact ของมัน แรงประทะ ใครชอบฟังกระเดื่องกอง ตึบๆ แน่นๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าว่ากันในเรื่องของย่านเบสนะครับ ผมว่ามันน้องๆ เอ็น ซี เจ็ด Pro ตัวรุ่นพี่ของเขาอะที่ขายอยู่ สองพัน กว่าบาท สองพันสามร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิด เออ นะครับ แต่นี่มันหลักร้อย คือแทบไม่แพ้ ผมใช้ว่าแทบไม่แพ้พี่ เอ็น ซี เจ็ด Pro เลย ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าเบสของตัวนี้ดึง character profile การจูนอะคือก๊อปแล้วก็วางใส่เข้ามาในตัวนี้เลย แบบนั้นเลยนะครับ คือเบสเขาลงได้ลึก คือมิติด้าน chest ตรงเนี้ยทุ้มแล้วก็ลึกลงมามาก ทำให้ฟังเพลงแบบมีมิติมากแล้วมันแบบมันถึงอารมณ์นะครับ แล้วที่สำคัญ ไม่เชื่อต้องเชื่อว่าหูฟังหลักร้อยมี sub bass ให้ได้ยินแล้ว ผมเพิ่งจะชม TOZO ไปว่าเฮ้ยเออเขาทำหูฟังที่มี sub bass ได้ดีนะ นี่ราคาหลักร้อยมาแล้ว หูฟังแบรนด์อื่นอ่ะ พันห้าร้อย พันแปดร้อย หรือแม้กระทั่งบางตัว สองพัน แล้วอ่ะ sub bass ยังบางซะจนแบบแทบจะแทบจะไม่ได้ยินอ่ะนี่คือแบบชัดเต็มหูมากแรงสั่นกระพือนี่คือแบบโอ้โหแบบนัวสุดๆ แต่โอเค ต้องยอมรับนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ perfect นะครับมันอาจจะมีความอื้ออึงนะครับด้วย rate ราคานะครับเขาจะมีความบางเพลงจะติดย้วยนิดหนึ่งอาจจะมีความหนาๆบวมๆหน่อยรวมถึงหัวเสียงของเบสจะมีความฟุ้งๆนิดนึงก้องๆนิดนึงมันจะไม่ได้คมมากนักนะครับตาม rate ราคานะครับแต่บอกได้เลยว่า เจ็ดเก้าเก้า ได้ขนาดนี้นี่คือไม่เคยเจอมาก่อน สุดยอดมากๆครับ ย่านต่อมานะครับที่ผมว่าเขาทำได้ดีไม่น้อยเลยนะครับก็คือย่านเสียงกลางนะครับเสียงร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับจูน stage มาแบบพุ่งไม่มีอาการแบบขี้อายให้เห็นเลยนะครับเนื้อเสียงเนี่ยติดอุ่นนิดๆอาจจะไม่ได้อุ่นมากแต่ว่าก็ไม่ถึงกับแห้งครับคือเส้นเสียงมันจะมีความแบบติดแบบแหบๆบางๆนิดหนึ่งนะครับคือเป็นเสน่ห์ของทาง TOZO เขาเขาก็จูนเสียงร้องมาประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันไม่แห้งนะมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหแห้งสากกระดากหูอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่ามันแค่แบบไม่ได้เป็นสาย warm tone จ๋าไม่ได้แบบโอ้โหอุ่นฉ่ำหวานขนาดนั้น แต่ว่าฟังได้เลยนะครับวาง position มาดีนะครับแถมรายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีในย่านนี้นะครับย่าน mid ตรงเนี้ยคือดีมากคือพวกฮาร์ปกีตาร์คลาสสิกนะครับพวกเสียงหัวเสียงเนี่ยความเป็นประกายความกังวานของหัวเสียงรวมถึงเส้นเสียงค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆนะครับคือต้องยอมรับว่ารอบนี้ทาง TOZO ค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของย่านเอ่อ mid range ตรงนี้นะครับเขาเก็บงานมาดีทีเดียวครับ ย่านที่ TOZO ก็ยังเป็น TOZO นะครับก็คือย่านเสียงสูงเขานะครับคืออ่ะถ้าว่าตามตรงนะครับส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบหรือว่าพิศวาสเอ่อ character เสียงสูงของ TOZO เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะจูนให้มันแบบเป็นออกเป็น Nasic tone มันจะมีความแบบตีบๆนิดนึงมีความบางๆพุ่งๆแหลมๆหน่อยนะครับซึ่งส่วนตัวผมจะชอบแบบอ่ะเนียนๆนวลๆฉ่ำๆหวานๆหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับรอบนี้คือเนื้อเสียงของเขาไม่กระดากหูละอ่าถ้าเป็น เอ็น ซี เจ็ด Pro เอ็น ซี เจ็ด Pro ผมก็รู้สึกว่าดีกว่า เอ็กซ์ วัน นะ เอ็กซ์ วัน เนี่ยมันจะมีความแหลมมากเลยมันจะแหลมเฟี้ยวผมต้องไปลดมันลงมานะครับถ้าใครที่ดูผมรีวิวนะครับ เอ็น ซี เจ็ด Pro ผมว่าทำได้ดีขึ้นตัวนี้ผมว่าก็ทำได้ดีขึ้นนะครับคือคือทำได้ดีขึ้นในที่นี้ไม่ได้พูดถึงว่า quality เสียงดีกว่านะครับเป็นไปไม่ได้ราคามันเท่านี้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าแค่จะพูดถึงเวลาที่มันเจอโน้ตที่สูงจริงๆมันเก็บอาการได้ดีอ่านะครับคืออ่ะถ้าเป็นแนว voice soprano หนึ่งเจอโน้ตสูงๆเนี่ยอาจจะยังมีออกอาการไปบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบทั่วๆไปเนี่ยผมว่าฟังง่ายเลยอืมฟังแบบไม่ประดิษฐ์ประดอยมากเกินไปไม่ได้แบบคาดคั้นไปเค้นมากจนเกินไปนะครับโดยภาพรวมเสียงสูงเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ฟังได้นะครับอาจจะไม่ได้ดีเท่าเอ่อเสียงกลางหรือเสียงต่ำแต่ว่าก็ไม่แย่เลยครับแล้วยิ่งบอกว่าถ้านี่คือหูฟังราคาแค่แปดร้อยถือว่าทำได้ดีมากครับ สุดท้ายนะครับก็คือ stage แล้วก็มิติของเขานะครับ ต้องยอมรับนะว่าหูฟังรุ่นนี้ stage กับมิติอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบโหเทพอะไรขนาดนั้นนะครับด้วย rate ราคาที่จำกัด แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าพอเบสของเขาเนี่ยมันทุ้มแล้วลงได้ลึกนะครับมันมีมิติด้าน chest มันทำให้ช่วยเพิ่ม dynamic ให้ตัวหูฟังนะครับถึงแม้ว่ามิติซ้ายขวาจะไม่ได้โหโอโถงโปร่งโล่งขนาดนั้น แต่พอมันมีมิติทางด้านเนี้ยเออมันทำให้การฟังเพลงดูแบบไม่อุดอู้จนเกินไป ไม่ได้ดูแบบทุกอย่างมัน force ไปหมดเลยนะครับมันทำให้ฟังสบายมากขึ้นครับ ในแง่ของมิติการแยกทิศทางก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้นเทพแบบว่าโหชัดเปรี้ยอะไรขนาดนั้น คือมันแค่มีให้เราได้ยินว่าอ๋อโน้ตนี้อยู่ตรงนี้นะ เครื่องดนตรีนี้อยู่ฝั่งนี้นะ มีการวิ่งรับส่งกันประมาณหนึ่งนะ พอให้เราได้สนุกไปกับบทเพลง แต่ว่าจะใช้ไปเทียบกับหูฟังราคา สามสี่ พันแบบโห stage เทพมากก็คงจะไม่ไหวครับ สรุปในเรื่องของคุณภาพเสียงนะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่มีงบเท่านี้นะครับกำแบงค์พันแค่ใบเดียวเนี่ย แต่อยากได้คุณภาพเสียงแบบเต็มที่สุดๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องสนฟีเจอร์อื่นอ่ะเดี๋ยวเราต้องคุยกันต่อนะครับว่าเขาตัดอะไรออกไปบ้างกับราคานี้ให้เสียงมาเทพขนาดนี้มันต้องมีแหละจุดที่ต้องตัดออกนะครับ แต่ว่ามันเป็นหูฟังที่แบบอ่ะฉันไม่อยากที่จะจ่ายเงินซื้อฟีเจอร์ที่ฉันไม่ได้ใช้อ่ะเคยเป็นใช่ไหมเคยมี moment นี้กันใช่ไหมแบบเฮ้ยต้องจ่าย สองพัน อ่ะได้นู่นได้นี่มาแต่แบบคุ้มไหมอ่ะกับคุณภาพเสียง ฉันอยากได้เสียงเท่านี้แต่มีไหมหูฟังที่ไม่ต้องเอาฟีเจอร์หวือหวา ขอเสียงเน้นๆ นี่เลย Agile Dots คุณไม่ต้องเปลืองเงินไปกับการซื้อฟีเจอร์ที่คุณไม่ต้องการ นี่คือหูฟังที่เกิดมาเพื่อฟังเพลงเลยนะครับ นี่ขนาดว่าทาง TOZO นี่เขาเคลมเลยนะว่าเขาพูดเองเลยนะว่าหูไอจุกที่เขาแถมมาในกล่องทั้งหลายนะครับ ไม่สามารถที่จะขับคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดของหูฟังรุ่นนี้ได้ ถ้าต้องการเสียงที่ดีกว่านี้ ให้ไปเล่นจุก SpinFit นี่ท้าทายกันถึงขนาดนี้ ท้าทายกันถึงขนาดที่ว่าถ้า you เปลี่ยนจุกอ่ะ มันจะดีขึ้นไปได้อีก โอ้โห เออ เอาสิ เอากับเขาเออ คือเพิ่งเคยเจอนะ แบรนด์ที่บอกว่าจุกที่แถมมาของเขาเออไม่สามารถขับพลังเสียงได้ดีที่สุด อ่ะ ก็ว่ากันไป ใครที่ลองเปลี่ยน SpinFit แล้วเป็นไงบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อย ผมยังไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่เอาแบบเดิมๆนะ กับราคานี้ก็เดือดมากๆ ทรงพลังมาก เสียงดีมาก ไม่มีใครสู้ได้ อันนะวันนี้ที่ผมอัดคลิป ผมมั่นใจว่าราคาหลักร้อยไม่น่าจะมีใครสู้เขาได้แล้วครับ ในแง่ของการสวมใส่นะหูฟังรุ่นนี้อาจจะมีประเด็นนิดหนึ่งนะครับ โดยปกติผมจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหน ผมจะใส่ได้พอดีไซส์ที่มันติดมากับตัวหูฟังนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ผมรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ ตอนที่ใส่นะผมต้องไปลดไซส์ลงมาไซส์หนึ่งถึงจะพอดีนะครับ เออ แต่ว่าพอลดแล้วก็ก็โอเคนะ คือมันเป็นหูฟังที่ใส่สบายฮะ มันเป็นหูฟัง in ear ที่ใส่สบาย เพราะว่าเขาใช้ดีไซน์ทรงหยดน้ำ ดีไซน์แบบนี้มันจะสอดเข้าไปในรูหูค่อนข้างง่ายนะครับ มันโค้งเว้าเตรียมสำหรับการสอดเข้าไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า แรงยึดเกาะมันจะไม่ค่อยเยอะอ่าหูฟังตัวนี้แรงยึดเกาะจะค่อนข้างน้อยผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะจุกครับผมรู้สึกว่าจุกเขาค่อนข้างลื่นแล้วก็มันสั้นอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าพอมันสั้นแบบนี้มันก็จะแบบอ่าพลังการยึดเกาะจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่ามันใส่ไม่เจ็บนะผมลองใส่แบบฟังเพลงแบบ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีคือไม่มีปัญหาเลยคือสรุปในเรื่องของการสวมใส่นะครับเป็นหูฟังที่ใส่ง่าย ไม่เจ็บใส่ได้ดีเอางี้ดีกว่าครับแต่ว่าแค่พลังการยึดเกาะจะน้อยหน่อยถ้าเกิดใส่ในระยะนานๆอาจจะต้องมีการแบบอ่ะเอามือขึ้นมา กดมันเข้าไปนิดนึงจับยัดนิดนึงเพราะว่าแบบสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มแบบคลายตัวนะครับประมาณนี้ครับในเรื่องของการสวมใส่ครับ ในส่วนของ gesture การสวมใส่นะครับอย่าคิดว่าเขาเป็นหูฟังราคาถูกแล้ว gesture จะง่อยๆนะบอกได้เลยว่าให้มาครบพี่ๆตัวแพงๆดูเอาไว้นะครับการแตะหูฟังข้างไหนก็ได้หนึ่งครั้งจะเป็นการหยุดเพลงนะครับแตะสองครั้งที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าแตะสองครั้งที่หูฟังข้างซ้ายจะเป็นการกลับไปเพลงก่อนหน้าครับแตะสองวิที่ข้างขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงแตะสองวิที่ข้างซ้ายจะเป็นการลดเสียงนะครับนี่มีเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้ด้วยนะครับแตะสามครั้งที่หูฟังข้างไหนก็ได้จะเป็นการเรียก assistant ครับรวมถึงการรับสายนะครับวางสายตัดสายเวลามีคนโทรเข้ามาเวลาสนทนาอย่างเงี้ยก็คือให้มาครบคือครบกว่าตัวแพงๆบางตัวเอางี้ดีกว่าครับอันนี้ต้องปรบมือแล้วก็ชื่นชมจริงครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหูฟังราคาแค่เจ็ดเก้าเก้าเนี่ยคุณภาพไมโครโฟนของเขาเป็นยังไงใช้คุยสนทนาจริงได้หรือเปล่านะครับ
โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะเป็นการพูดผ่านตัว TOZO Agile Dots ครับ เป็นไงบ้างฮะ เฮ้ยผมว่า เอาเรื่องอยู่นะ เสียงดีเลยนะครับ คือฟังชัดเลยอะชัดเต็มคำอาจจะไม่ได้แบบว่าเนื้อเสียงแบบอิ่มหนาอะไรขนาดนั้นแบบตัวแพงๆแต่ว่า มันไม่ป๋องแปงอะเอางี้ดีกว่า ผมไม่ชอบหูฟังที่ไมโครโฟนป๋องแปงเป็นอวกาศ เนี่ย มันเก็บ เอ่อหัวเสียงเส้นเสียงแล้วก็ปลายคำมาได้ดีมากนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า เขามี อี เอ็น ซี ด้วยสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะสนทนาได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดเอ่อ เสียง noise บนเครื่องบินครับให้ทุกคนฟังครับว่าผมเปิดดังแค่ไหน กลับมาที่ My Wireless ของผมก่อนครับ อ่ะ ลองฟังนะครับ ดังไหมนี่ผมเปิดค่อนข้างดังเลยนะแบบเอาให้มันฉ่ำๆห้องเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวกลับมาที่ TOZO Agile Dots ครับ
แทบจะกริบเลยนะแทบจะไม่เหลือเลยคือตัดเสียงรอบข้างได้ค่อนข้างดีมากรวมถึงขณะที่มันกำลังตัดอยู่ตอนนี้ ทำไมมันหยุดเองล่ะ อ่ะ <laughs> ในขณะที่มันตัดอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าคุณภาพเสียงพูดผม drop ลงน้อยมากคือยังอยู่ในจุดที่คุยสนทนาได้เลยอ่ะเออยอดเยี่ยมมากดังนั้นถ้าใครที่บอกว่ากังวลว่าแบบเฮ้ยทุ่มเสียงคุณภาพเสียงมาขนาดนี้แล้วไมโครโฟนจะง่อยๆไหมอย่างที่ทุกคนได้ยินคุยสนทนาได้ชัดเป๊ะสบายมากๆครับ ในส่วนการเล่นเกมครับต้องยอมรับตรงๆครับว่าด้วยความที่เขาทุ่มงบทั้งหมดไปกับในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วครับเขาไม่มี game mode อ่ะถ้าว่าตรงๆครับถามว่าเล่นได้ไหมคือมันก็มีอาการ delay เห็นนะอ่ามันก็อยู่ในระดับแบบอ่ะถ้านึกภาพง่ายๆก็คือหูฟังที่มี game mode แต่เราแค่ปิด game mode ไว้ก็คือแบบนั้นเลยคือมันก็ delay น้อยแหละนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่น้อยมากพอที่จะแบบเหมาะสำหรับคนที่จริงจังอ่ะเป็นเกมเมอร์ตัวยงเลยฟอร์มทีมแข่งกับเพื่อนไต่ rank อะไรกันขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น user ทั่วไปอย่างผมเนี้ยผมก็เล่นได้นะ Call of Duty Mobile ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเล่นแล้วหัวร้อนอะไรมันก็อาจจะมี delay ให้เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็เล่นได้นะครับ user ทั่วไปผมว่าไม่มีปัญหานะครับรวมถึงมิติแล้วก็ทิศทางอันนี้มีปัญหาเลยการแยกซ้ายขวาการบอกพิกัดฝีเท้ากระสุนปืนต่างๆแม่นแล้วก็ชัดรวมถึงคุณภาพเสียงกระหึ่มมากๆด้วยความที่อย่างที่ผมบอกอะ sub bass เขาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเอาเรื่องครับเดี๋ยวผมจำลองให้ดูนิดนึงแล้วกันครับว่าอาการ delay ของมันมากน้อยแค่ไหนครับ วันนี้ผมเอาวัสดุแล้วก็งานดีไซน์เนี่ยเอาไว้ท้ายสุดเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่ากับหูฟังราคาแค่ เจ็ดเก้าเก้า ยังไงเขาก็คงไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ ซึ่งก็ตามนั้นเลยนะครับ วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ คุณภาพก็ทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องคาดหวังงาน build quality นะครับ ก็อยู่ในจุดที่ใช้งานได้นะครับ ยังไม่ได้เนี้ยบอะไรมากนะครับ ที่ด้านหน้าจะมีไฟสถานะ ที่ด้านหลังจะเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ feeling การเปิดปิดฝาก็ล้นๆเลยนะครับ TOZO เขาแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีการหน่วงน้ำหนักอะไรทั้งนั้นครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเขาไม่ได้เน้นในเรื่องนี้จริงๆครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือดีไซน์ตัวหูฟังเนี่ยสวยนะ ใช้งานดีไซน์รูปหยดน้ำอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วการหยิบตัวหูฟังออกจากตัวเคสเนี่ยทำได้ง่ายมากๆครับ เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมันลอยตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ จะหยิบจับอะไรก็สะดวกดีครับ สุดท้ายนะครับจุดพิจารณานะครับ เอาตรงนะครับกับราคา เจ็ดเก้าเก้า แบบนี้นะ ผมไม่ได้อยากไปติอะไรเขาเลย คือเสียงเทพขนาดนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ถ้าเขาใส่อะไรให้มาหรืออะไรที่เขาทำได้ดีอ่ะผมถือว่าเป็นกำไรนะครับ แต่โอเคเราก็ต้องมีจุดที่ต้องแจ้งกันตามตรงนะครับว่ามีไม่มีอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเอาตรงๆก็ <laughs> เอ่อไม่มีเลยนะครับ ก็คือตัดออกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็น ซี Transparent Windy Mode Leisure Mode เอ เอ็น ซี Custom คือโหมดอะไรก็ตามแต่ที่จะอยู่ในหูฟังของ TOZO นะครับ ก็คือตัดออกหมดนะครับ หรือว่า เอ่อเซนเซอร์ตรวจจับการสวมใส่ Ear Detection ไม่มีนะครับ Wireless Charge ไม่มีนะครับ Game Mode ไม่มีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คืออย่างที่ผมบอกอะว่าราคาเนี้ยเขาขอทุ่มสุดตัวไปกับในเรื่องของคุณภาพเสียงครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูแอปพลิเคชันของเขานิดนึงนะครับเขายังคงใช้แอปเดิมนะครับ TOZO ตรงๆตัวเลยนะครับ เปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอกับสถานะแบตของตัวหูฟังทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ อี คิว ที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ TOZO ยังคงเก่งในเรื่องของ อี คิว เช่นเดิมนะครับ ปรับได้ยืดหยุ่นโดยที่ยังคงคุณภาพเอาไว้ได้ดีนะครับ นี่ขนาดราคาหลักร้อยนะ ชื่นชมเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแค่การปรับ gesture นะครับ ที่เอาตรงๆผมว่านะ มันลงตัวมากๆอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็store สินค้านะครับ blah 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 ก็ลองไปเล่นกันดูครับ ถ้าให้ผมสรุปนะครับกับ TOZO Agile Dots ตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันคือหูฟังสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้อยากจ่ายเงินเพื่อซื้อฟีเจอร์แพงๆที่ฉันไม่ได้ใช้อ่ะอืม Ear Detection ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น Wireless Charge แทบไม่เคยใช้เลย ตัดออกไปครับ เอ เอ็น ซี ก็ไม่เป็นไร Transparent ยิ่งแล้วใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือขอแบบเนื้อเนื้อขอคุณภาพเสียงในราคาที่จับต้องได้มีไหม นี่แหละมันเกิดมาเพื่อคนเหล่านั้น กลุ่มคนเหล่านั้นเลยนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ผมบอกได้เลยว่านี่คือขีดสุดของหูฟังราคาหลักร้อย หูฟังราคา พันห้าร้อย พันแปดร้อย พันไปปลายแต่แต่ สองพัน ผมบอกได้เลยว่าปาดเหงื่อแน่นอน ถ้าเราคุยกันในเรื่องของคุณภาพเสียงอย่างเดียวนะครับ แต่ในแง่อื่นโอเค พี่ๆเขาก็ยังครบเครื่องกว่านะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะกดสั่งซื้อจาก Link ที่ผมใส่ไว้ให้ได้เลยนะครับ การสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย